สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้สนใจ ในไพ่ยิปซีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ King of Cup ราชาถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่มีความหมาย หมายถึงความมั่นคงทางอารมณ์ แม้จะอยู่ในช่วงปัญหา สิ่งที่ทำให้อารมณ์ขุ่นมัว ชายที่เป็นผู้ใหญ่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองและใจดี ไพ่ราชาถ้วย ที่นั่งอย่างสงบนิ่งอยู่บนบัลลังก์ที่ลอยอยู่บนคลื่นน้ำที่เปรียบเสมือนอารมณ์ ความรู้สึก จิตใต้สำนึก ที่อยู่ภายใน อย่างไม่ไหวติง เปรียบเสมือนคนที่มีความสามารถควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกตัว ไม่ใช่การเก็บกดความรู้สึกไว้ แต่เรียกได้ว่าสามารถที่จะยอมรับเข้าใจความรู้สึกเหล่านั้นอย่างดี จนอารมณ์ที่ไม่ดีภายในไม่สามารถทำอะไรได้ สามารถเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมาได้ ความเป็นราชา เป็นธาตุลม ถ้วยเป็นธาตุน้ำ จึงเหมือนคนที่มีทั้งเหตุและผล และอารมณ์ควบคู่กันไป เรียกได้ว่าไม่ใช่คนที่ใช้ความรู้เหตุผลเพียงพออย่างเดียว แต่ยังสามารถเข้าอกเข้าใจผู้อื่น เข้าใจความรู้สึกผู้อื่น มีความใจดี โรแมนติกอีกด้วย ความหมายของไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะในเรื่องงาน เรื่องการเงินและ ยังหมายถึงความสมดุลทางความรู้สึกและความคิด ทุกอย่างดูราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาทำให้หม่นหมองและเครียด ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการได้พบชาย ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี เข้าอกเข้าใจผู้อื่นและมีเหตุผล ส่วนในเรื่องความรัก ความรักนั้น หากได้ไพ่ใบนี้หมายความว่าจะออกแนวเรื่อยๆ ราบรื่น ปัญหาที่เข้ามาก็สามารถควบคุมและจัดการให้ผ่านไปได้ด้วยดี อารมณ์รุนแรง บางครั้งอาจจะมีดราม่าในความสัมพันธ์ หากไพ่ใบนี้หมายถึงบุคคล ถ้าคนที่ได้ไพ่ใบนี้แทนตัวมักเป็นผู้ชาย หมายถึงคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล ใจดี ทำให้มีเสน่ห์ และมีคนชื่นชอบมากมาย ซึ่ง ในด้านความรักก็ต้องบอกกับอีกฝ่ายหนึ่ง ถึงนิสัยใจคอของเรา หากได้ไพ่ใบนี้ขึ้นแทนอีกฝ่าย เช่นถามว่าเขาคิดยังไง ไพ่ใบนี้ก็แทนได้ว่าเขาค่อนข้างนิ่งๆ และคุมความรู้สึกได้ดี ไม่ให้เยอะเกินไปหรือน้อยเกินไป เป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจ และมีความซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเอง ถ้าหากเขาชอบแสดงออกชัดเจน แสดงออกถึงความโรแมนติก นอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังแทนความหมายว่าได้พบเจอผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี ใจกว้าง เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และมีเหตุผล หากไพ่ใบนี้กลับหัว ราชาถ้วยกลับหัว ก็เหมือนกับความยุ่งเหยิงวุ่นวายต่างๆในด้านความรัก เป็นคนใช้อารมณ์ ความรู้สึก ใช้อารมณ์ในการนำทางชีวิต มีอะไรเข้ามากระทบนิดหน่อยก็อารมณ์เสียหงุดหงิดได้ง่าย ความสัมพันธ์เลยไม่ราบรื่น และเป็นลักษณะของคนที่หนีปัญหาไม่สามารถควบคุมปัญหาต่างๆได้ด้วยเหตุผล กลับใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ